การแคสเกมที่เรียบง่ายอยู่ครับ มันยังไม่เจอของจริงครับ
เฮ้ยมองไม่เห็นใครใช้หมอกอ่ะ
อ้าวกัน
กำมองไม่เห็นจริงนะเนี่ยตายหาแล้ว
ก็จะได้ตัวก็จะหมดรอบแล้วครับไม่เป็นไร ก็กัน
อยากจะซื้อ ปืนใช่หรอก
หมดรอบแล้วครับ เตรียมกลับไปประจำที่ดีที่สุด อีตั้ม ว้าฮ่าฮ่าฮ่าว้าฮ่าฮ่าฮ่า ถ้าทางงานนี้จะมากันเร็วนะครับ
ไหนซันเนอร์บอกว่าจะนอนแล้ว
โอ้อีกแล้วสิครับ
ดูอะไร news feed เต็มไปด้วยของซันเนอร์หมดเลย
เฮ้ยทำไมมันพังประตูกันเร็วจัง จะไหวไหมเนี่ย
อู้โดนตีเย่ ไหนวะโดนชุบตอนไหนยังไม่รู้เลย
โธ่ ไม่มีทางเลือกแล้วสินะ
ไม่ต้องชุบก็ได้ไม่ชุบ อืม
เฮ้ยหยิบปืนผิด
เหลือกี่คนเนี่ย
ไปสองครับ
โอเคงั้นสู้ต่อไป เราเล่นเดี๋ยวเราไปช่วย
อย่าทอดทิ้งค่ะผมปลารั่วไม่ใช่แล้ว
โอ้โหอย่างกับวิ่ง trail runner เออเฮ้อ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหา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 อะไรอาวุธอาวุธสักอย่างเปิดประตูฉันสิคะเปิดค่ะเปิด ฮะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะหาหาอะไรสักอย่างอะไรสักอย่าง ไม่รู้เลยยิงแม่งเลย
อุ้ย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 โดนซอมยิง
ฮะซอมมีปืน
โอ้ยเอาเถอะ เอาเป็นว่าตายแล้วกันจบ
โอ้ยพี่เบิ้มมา อย่ามานะ โคเมมนะไซ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอตั้งหลักก่อน
เฮ้ยควันหมอกมองไม่เห็นกัม เห็นแล้ว โอ้ยโอ้ยโอ้ยมาผิดทางอีกกัม
ให้ผมตั้งหลักก่อนสิพวกนี้นี่
มันเป็นความจริง อะไรวะ
อย่าบอกกับเขาเรามาเจอกันแล้วสหาย
กันหลังกันหลังให้กันหลังให้
หันหลังชนกันใหญ่เราหลบด้วยหลบด้วยอย่าลืม
เอ้ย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 จะตายหาแล้ว
ตามตัวเมมนะซ้ายฮะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ยิงยิงให้ก่อนยิงให้ก่อน ได้เลือดละ
เฮ้ยแรง นายตายยากมากสหาย
โอ้โหโหโห เหยียบย่ำศพซอมบี้
ชิมันรอบกัด
ระวังนะเสือหายเราแยกตัวมาแล้ว
ไม่ชอบไอ้แขนเดียวเลยครับไอ้แขนเดียวเดี๋ยวเดี๋ยวต่ออีกทีผมตายแน่เลยใจเย็น ขอเลือดก่อน
เอาปืนกลก่อนกำตัวใหญ่
เฮ้ยเหลือแต่ปืนพกกัน
เหมือนกัน ตายแล้วนี่
เดี๋ยวผมไม่ขอไปเอาปืนกันดีกว่า ปืนธรรมดาเนี่ยแหละ
ได้ปืนแล้วหัว ไม่มีใครเอาตัวถือเองนั่นแหละ
เปิดประตูให้ฉันสิคะ ฉันได้ปืนอะไรมาก็ไม่รู้ตัว
ดีกำวิ่งไม่ได้ เออมาช่วยด้วยคืนมา
เฮ้ย กัม ทำไมเวลาใช้แล้วเลือดมันลดอ่ะ ไม่เป็นไรเริ่มใหม่นะ
โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้ยเอ้ยเอ้ย แม่เจ้า
เฮ้ยควันควันตายตายเลือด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 
ไปให้ไว้ ให้ โอ้ยเกือบตายห่าน
ปืนยังไม่ได้ทันได้เอาเลยจะเลื่อนเถอะ
ก็นั่นนะเด บักซอมหายอ่ะ
เนี่ยมันก็มาครับมาแบบเป็นฝูงเลย
มันอยู่ข้างล่างนี่
โอ้โหพี่ลากบักซอมมา
เรายังไม่เห็นสักตัวเลยนะ เนี่ยมาแล้วเป็นฝูงเลย
เฮ้ยทำไมยังไม่ตายสักที พี่เบิ้มฮะใจเย็นฮะใจเย็นฮะใจเย็นครับขอเถอะครับขอผมหนีก่อนครับ ใจเย็นครับอย่าเพิ่งมาด่าผมครับขอเถอะครับไม่เอาครับ เหนื่อยครับผมเหนื่อยกับการวิ่งหนีครับ
เอ้ยจะตายแล้วปืนมาเอาปืนข้างบน
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนครับขอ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 อะไรไม่รู้ครับขอไม่ทันแล้ว
ของก็เอกอาร์สว เดี๋ยวเอาปืนนี้ก็ได้
ชูสองนิ้วครับ โอ้ยกุมขมับ แล้วพอครับเดี๋ยวชุบเลยแล้วกัน
โอ้โหอยู่คนเดียวเอออยู่สองคนเอากำนึกว่าอยู่คนเดียว โอ้ยจะไปเอาปืนยังไงจะทันไหมเนี่ย
เฮ้ยไม่มากลางดงเฮ้ยเกือบกลางดง เดี๋ยวผมยิงให้ก่อนไปเลย
โชคดีสหาย
การเสียสละของข้าจะไม่เปล่าประโยชน์ ไอ้นี่นี่ลบไปยิงหัวกระจุยเลย
ตัวใหญ่มา
เอาก้างมาสองด้านเลยฮะ
ไป
ไม่บอกว่าอยู่ข้างหลังก็มี จบกัน ตายท่าสวยซะด้วย อ้าวเจ้าก็ตายแล้วเหรอ
อืมใช่
กัมถ้าไม่มีใครชบตอนนี้แพ้เนี่ย อ้าวมี ผมขี้เกียจลงทุนชุบครับทำหน้าคนขี้เกียจชะ ไม่สิต้องเป็นอันปาก้าขี้เกียจต่างหาก โอ้สหายข้าจะช่วยดูให้เจ้า
เราจำได้ว่าเราสังหารนะทำไมมันเป็นคืนอะไรซีซั่นเนี่ยนอต
อย่าเพิ่ง ระวัง
อุ้ยตายเลยอะกัม
มันตบทีเดียวตายครับไอเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยอย่าอย่า
ย่างเฮ้ยคันนี้
ดู ไปทันดับ ทาสวยทำหน้าโอเค เกิดเองก็ได้แม่ง
โอ้โห
ถูกบังดี
อีเดี๋ยวค่อยชมความรอบหน้าแล้วแม่ รอบหน้าบอสแล้ว เฮ้ยระวังข้างหลัง ซอมบี้ยังไม่ตายค่ะข้างหลัง
เฮ้ยเฮ้ยเมาส์มันออกจอ
เกลียดไอ้แขนเดียวครับมันชอบวิ่งครับโอ้ยบอส อย่ามานะ อย่าแม่จ้า
เอาแล้วเราอยู่ใกล้บอสสุดเลยกัม
ไม่เอา ผมเกลียดบอส
แล้วเราอยู่ใกล้บอสสุดเลยโอ้ดี
ผมว่า
รู้สึกเหมือนกันเลย
เดี๋ยวใส่อย่ามาหาผมอย่ามานะอย่ามานะ ไม่เอาไม่เอา
เอาปืนกลก่อน
ไม่ทำวะไม่เอาไม่ทำวะ
เฮ้ยอยู่ไหนอะเฮ้ยอยู่ไหน
ไม่รู้ผมไม่รู้ผมวิ่ง ไม่ไหวตัวแล้วไม่เอาไม่เอาไม่อยู่ไม่เอาอยู่ด้วย